สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่เมเจอร์ 11 วีสแควร์นครสวรรค์ครับผม วันนี้เพื่อที่จะมารับชมภาพยนตร์เรื่องอภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกรนะครับผม How to Train Your Dragon เวอร์ชันฉบับ Live Action คนแสดง เรื่องนี้น่าดูและน่าสนใจมากเลยครับผม ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่เมเจอร์ 11 วีสแควร์นครสวรรค์บอกได้คำเดียวว่าโหที่นี่วันนี้มาวันเสาร์นะบอกได้คำเดียวว่า เรื่องนี้น่าดูก็ตามนะครับผมมีหลายท่านมีลูกค้ามาแบบเยอะแยะมากมาย ก็สาขาเนี้ยผมเชื่อว่าชาวนครสวรรค์มารับชมสาขานี้เพราะว่ามีเลเซอร์เพจภาพชัด แบบความสวยคือแบบสาขานี้ได้แบบสุดยอดที่สุดแล้วนะครับในตอนนี้แล้วก็มีทางเดินทางอะไรที่แบบว่ามันแบบว่าสบายมากเลยนะผมก็วันนี้นะผมมารับชมวันเสาร์นะบอกได้คำเดียวว่ามีลูกค้ามาเยอะมากๆเลย ลูกค้ามารับชมระบบที่ดีที่สุดก็คือเลเซอร์เพจนะครับผมก็ยินดีสำหรับท่านผู้ชมที่ลูกค้าหรืออะไรที่มารับชมสาขานี้จริงๆนะเพราะว่าเป็นสาขาที่ดีที่สุดของนครสวรรค์แล้วนะครับและตอนนี้ที่นครสวรรค์สาขานี้สุดยอดที่สุดแล้วนะครับผมเดี๋ยวสักประมาณ 4:50เดี๋ยวเราจะเข้าไปรับชมบอกได้คำเดียวว่าวันนี้สุดยอดผมดีใจแทนแบบลูกค้าที่นครสวรรค์ที่มาดูสาขานี้เป็นสาขาที่ดีที่สุดของนครสวรรค์แล้วผมพูดแค่นี้แหละโคตรดีโคตรเยี่ยมสุดยอดมากครับสำหรับสาขานี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ